มาถึงช่วงสธสามร้อยหกสิบองศานะครับวันนี้พี่ตามปรินามัยจะพาไปพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบถึงการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะครับและการเดินหน้าปฏิวัติการศึกษาด้วยการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ยกระดับในการเรียนการสอนติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สิบเอ็ด เดือนของการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรบ้าง วันนี้ไปติดตามกันค่ะ สวัสดีท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรียนถามถึงนโยบายเรียนดีมีความสุขนะคะ ที่ท่านขับเคลื่อนมา สิบเอ็ด เดือนเต็มแล้วนะคะ อยากให้ท่านเล่าถึงความสำเร็จของนโยบายนี้หน่อยว่าที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็นโยบาย ที่ทำนะครับก็คือเรียนดีมีความสุขนะครับก็มีการขับเคลื่อนนะครับโดยเป้าหมายเราก็คือลดภาระครูและบุคลากรทางศึกษาและก็ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ส่วนในเรื่องของลดภาระครูและบุคลากรทางศึกษานะครับในเรื่องมิติ ที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องการประเมินวิทยาฐานะนะครับเรามีการนำ วอ พี เอ มาใช้ นะครับซึ่งก็มีความ ก้าวหน้านะครับประโยชน์ที่คุณครูได้รับนะครับก็คือจากที่การประเมิน
ค่ะ
เร็วที่สุดสามเดือนช้าที่สุด สามปีนะครับปัจจุบันเร็วที่สุดก็สิบเจ็ดวันช้าที่สุด
ค่ะ
ก็คือสามเดือน
อืม
นะครับก็ทราบผลเร็วเรื่องของครูคืนถิ่น
ค่ะ
นะครับที่ดำเนินการก็หน่วยงานต่างๆก็ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีมีการปรับเกณฑ์คะแนน มาตรวัดต่างๆส่วนกลางเองนะครับโดยกคศก็ได้จัดทำระบบ ที เอ็ม เอส มีการจับคู่ย้ายได้อย่างโปร่งใสในเรื่องของการยกเลิกครูเวรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและก็ครม.นะครับก็ได้ มีมตินะครับในการยกเลิกคุณครูที่ต้องอยู่เวรความสำคัญของชีวิตและร่างกายสำคัญกว่าทรัพย์สินก็ทำให้ลดภาระคุณครูคุณครูมีเวลาที่จะมาตามจัดการตามเรียนตามสอนมีเวลาให้เด็กมากขึ้นในการดำเนินการประโยชน์ก็ตกกับที่เด็ก
ค่ะ
นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องที่เราเพิ่มเติมมาก็คือการจัดหาการพะโลงให้กับสถานศึกษาต่างๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็กำลังดำเนินการอยู่ก็ได้ให้นโยบายไปแล้วครับ ก็คือในเรื่องการจัดทำแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็มีการดำเนินการขับเคลื่อนก็คือโดยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
Anywhere Anytime นะครับเรียน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับตรงนี้ก็รัฐบาลก็อนุมัติงบมาเราอยู่ในระหว่าง ดำเนินการจัดหานะครับซึ่งว่าคาดจะได้รับผู้รับจ้างก็ประมาณ น่าจะประมาณภาคการศึกษาที่สอง
ค่ะ
นี่ครับอาจจะได้เริ่มเริ่มใช้ระบบนอกจากนี้แล้วนะครับก็ในเรื่องระบบการสอบเทียบนะครับก็ได้มอบหมายสกร ซึ่งตอนนี้สกรก็อยู่ในระหว่างกระบวนการประสานกับสทศนะครับในการจัด ซื้อจัดจ้างกัน ในการจัดระบบเพื่อจะสอบเทียบเด็กต่างๆเครดิตแบงก์ก็ได้ออกประกาศกระทรวงศึกษาธิการแล้วครับหน่วยงานต่างๆก็กำลังไปดำเนินการขับเคลื่อนกันต่อ
ค่ะ
ในการดำเนินการนะครับแล้วก็เรื่อง Certificate ก็มีการขับเคลื่อน ส่วนระหว่างเรียน มีรายได้นะครับก็มีการขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนขยายโอกาสนะครับมีการดำเนินการทำ แล้วก็ในส่วนของอาชีวะนะครับก็มีการดำเนินการ เขาเรียกทวิภาคีนะครับคือร่วมกับสถานประกอบการในการให้นักเรียน ไปไปฝึกงานที่สถานศึกษาก็จะมีรายได้ด้วยนะครับส่วนอีกมิติหนึ่งในเรื่องของ ลดภาระนักเรียนนะครับที่ดำเนินการเพิ่มเติมนะครับก็คือสุขาดีมีความสุขซึ่งโดยเบื้องต้นนะครับเราได้ดำเนินการจัดสรรให้กับโรงเรียน ที่มีนักเรียนต่ำกว่า แปดสิบ คนถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่เราจัดสรรไปให้โรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาทในการสนับสนุนในการปรับปรุงสุขาให้น้องๆสามารถใช้ได้โดยเรามีมิติของสุขาที่มีความสุขก็คือห้าส
ค่ะ
ก็คือสะอาด สะดวกสบายสวยงาม สุขลักษณะ
สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานี่มีหลายโครงการที่ช่วยขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาตามนโยบายของท่านนะคะ
ครับ
เรียนดีมีความสุขแล้วก็เห็นผลเป็นรูปธรรมทั้งลดภาระครูแล้วก็ลดภาระนักเรียนด้วย
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ในอนาคตการเดินหน้าต่อเนี่ยค่ะท่านพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติการศึกษาโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยอยากให้ท่านเราเห็นภาพนิดนึงว่าจะเกิดอะไรต่อไปบ้างคะ
คือปฏิวัติการศึกษานะครับเราต้องยอมรับว่าการศึกษาของเรามีการพัฒนา
ค่ะ
นะครับแต่ทำไมดูว่าประเทศอื่น เหมือนแซงเรา นะครับก็คงเป็นว่าประเทศอื่นเขาพัฒนาได้รวดเร็วกว่าเราเราพัฒนาอาจจะติดช้านิดหนึ่ง ผมก็เลยมาชวน ทุกๆคนนะครับมาร่วมกันในการปฏิวัติการศึกษาก็คือการที่ทำอย่างไรก็ตาม ที่มีประโยชน์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ การที่จะนำระบบ เอ ไอ เข้ามาสู่ในสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนหรือนักเรียนต่างๆต้องเรียนรู้ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการทำความร่วมมือ ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับอวนะครับในการดำเนินการ
ค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะสำหรับโครงการใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการนะคะเตรียมจะเป็นเจ้าภาพการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนอยากให้ท่านมองภาพตรงนี้หน่อยว่าความคาดหวังสำหรับการเป็นเจ้าภาพของกระทรวงศึกษาของประเทศไทยนี่เป็นยังไงคะ
รัฐมนตรีเชื่อว่ามีความพร้อม เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวข้อของเราก็คือเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับเราก็กำหนดเป็นในการดำเนินการเพราะนั้น
ค่ะ
เราก็จะเชิญ รัฐมนตรีศึกษาอาเซียน และก็ พันธมิตรต่างๆนะครับที่เข้ามาก็จะมาร่วมกันแล้วก็จะมาดูในมิติของการศึกษาของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่ามีการทำอย่างไร แล้วก็อาจจะมีข้อแนะนำต่างๆ เราจะมีการแลกเปลี่ยนกันการประชุมครั้งนี้นะครับจะเกิดประโยชน์ให้กับประเทศไทย และก็ภูมิภาคอาเซียนเราเป็นอย่างยิ่งครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับ ร่วมกับเป็นเจ้าภาพนะครับในการประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นโอกาสดีนะคะที่จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ได้ผลักดันความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนการศึกษากันต่อไปนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่คือส่วนหนึ่งที่กระทรวงศึกษาธิการยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนการศึกษาในยุคดิจิทัลเพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกมิตินะคะสวัสดีค่ะ